เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ล็อกความสูงได้ด้วย นะ <laughs> สนใจแล้วใช่ไหม มันจะขึ้นบินและลงจอดอัตโนมัติได้ กดปุ่มเดียวปุ๊บเขาจะขึ้นบินให้ ลงกดอีกทีนึงลงจอดอัตโนมัติ หรือระหว่างบินเนี่ย เราเอาไม่อยู่แล้ว มันลมมันพัดไปแล้ว เรากด emergency stop คือดับเครื่องกระทันหันระหว่างบินก็ได้ แต่จะบอกว่าตัวนี้มันเด็ดยังไง คือเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นที่ผมผมเห็นว่าบินได้ค่อนข้างนาน บินได้นานตั้ง สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ ไจโรหกแกนนะครับ บินง่ายจริงๆ มันเป็นหอที่บินง่ายมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับทอจาก UpperToys นะครับ วันนี้ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มีเฮลิคอปเตอร์ลำไม่ใหญ่มาก ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ถึง สองพัน บาท แต่จะบอกว่าตัวนี้มันเด็ดยังไง คือเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นที่ผมรุ่นแรกนะ ที่ผมเห็นว่าบินได้ค่อนข้างนาน บินได้นานตั้ง สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ แบตมิลลิแอมเขาค่อนข้างสูงอ่าแต่ว่าตามสเปคเขาแจ้งมา สิบห้า นาที แต่บินจริงอ่ะให้หวังผลประมาณ สิบ นาที เพราะเขาโรงงานเขาอาจจะ test ในที่ลมสงบนะครับ ข้อดีข้อเด่นของเขาอีก สองสาม อย่างเนี่ยคืออะไร ส่วนใหญ่จะมีในโดรนไม่มีในหอ มันจะขึ้นบินและลงจอดอัตโนมัติได้ กดปุ่มเดียวปุ๊บเขาจะขึ้นบินให้ ลงกดอีกทีนึงลงจอดอัตโนมัติ หรือระหว่างบินเนี่ยเราเอาไม่อยู่แล้ว มันลมมันพัดไปแล้ว เรากด emergency stop คือดับเครื่องกระทันหันระหว่างบินก็ได้ ตกมาไม่ค่อยพังนะครับ เพราะน้ำหนักเขาเบา อีกอย่างหนึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ล็อกความสูงได้ด้วย นะ <laughs> สนใจแล้วใช่ไหม โอเค ฟังก์ชันโอเคเลยนะฮะ trim ได้อยู่แล้วเวลาหอเขาบินแล้วมันไม่ balance สมมติเขาเอียงตัวไปทางส่วนใหญ่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็จะมีบินเอียงบ้างอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆ trim เอาแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างบินง่าย ผมลอง test บินในบ้านดูแล้วปรับ trim รีโมทดูแล้วปล่อยรีโมทไปเลยเขาก็จะบินอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เออในที่ลมสงบนะ แต่นี้มันค่อนข้างมีลมเดี๋ยวก็จะ test บินให้ดูนะ แต่คงไม่ได้บินจนยาวคลิปยาว สิบห้า นาทีหรอกนะเออแต่ว่าเท่าเท่าที่ test มาแล้วมันได้เป็น สิบ นาทีจริงๆนะครับ ชาร์จแบตให้เต็ม แต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ธรรมดาหางหัว head แล้วก็เป็นมอเตอร์ธรรมดาก็มี servo อยู่ สอง ตัวในการควบคุม แล้วก็มีเมนบอร์ดไจโรหกแกนนะครับ บินง่ายจริงๆ ราคาไม่แพงนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการบินกันเลยดีกว่าว่าศักยภาพเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะขึ้นบินนะจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งมีไฟใต้ท้องลำด้วย โหทำมาแบบจัดเต็มมากนะครับ ตัวนี้จะสามารถขึ้นบิน auto ก็ได้หรือ manual แบบที่เราสตาร์ทเครื่องเองก็ได้นะครับการสตาร์ทเครื่องก็ทำให้ stick ลักษณะนี้นะครับเป็นทำเหมือนวาดวีคว่ำอะนะค้าง ใบพัดจะหมุนเราก็เร่งเครื่องขึ้นไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นบิน auto ให้ดูก่อนนะครับว่าทำได้จริงๆนะกดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยตรงนี้นะฮะคือปุ่มบิน auto นะ ที่นิ้วชี้ผมนะ เนี่ยนะครับ แต่ฮอส่วนใหญ่เนี่ย ซี จี เขาจะไปทางซ้ายอยู่แล้วเพราะใบพัดแรงบิดมันไปทางซ้าย เราก็ trim เอานะครับ trim ช่วยให้มาทางขวานะ นะครับบินง่ายมาก มันไกลไปไหมกล้องจะไม่เห็นเนาะ อันนี้ปรับความเร็ว โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าล็อกความสูงยังไงเนี่ยนะฮะความสูงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย ดู คือเขาจะเป็นระบบอาจอยากได้ต่ำลงนะครับก็ ก็อย่างนี้ ต่ำลงแล้วก็ปล่อยนะครับมันไปทางซ้ายอย่างกันโอเค อ่าถ้าอยากได้สูงขึ้นนะฮะเราก็ดันสูงขึ้นไป แล้วก็ปล่อย บินง่ายนะครับอ่าผมทีมมาตอนนี้มีค่อนข้างมีลมพัดไปทางนู้นนะ เนี่ยมันมัน มันเป็นหอที่บินง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่เคยเห็นรุ่นไหนบินง่ายขนาดนี้เนาะอ่ะโอเค อ่ะมาดูการให้ตัวความคล่องตัวแต่ว่าลมแรงๆอย่าไปเสี่ยงนะครับแต่รุ่นนี้เป็น flybarless นะดีกว่าพวกฮอลูกตุ้มนะครับฮอลูกตุ้มเนี่ยมันจะไม่ค่อยสู้ลมอันนี้ก็จะได้ในระดับหนึ่งเลย อ่าหมุนตัวนะครับก็ ก็ดีเพลินดีบินได้นานนะครับ มันบินง่ายตัวนี้ <laughs> จะไป <laughs> ผมทิมขวาไว้เพราะว่าเมื่อกี้ลมมาซ้ายนะฮะ แต่เรื่องทิมไม่ต้องกังวลอะไรมากนะ
สอนเด็ก ๆ เล่นได้
ใช่ใช้ใช้สอนเล็กๆเด็กๆอ่ะเล่นสบายมากเลยนะครับมันเป็นรุ่นที่บินง่ายมากๆง่ายอย่างก็โดนอ่ะผมว่า นะฮะอันนี้ลมเขาพัดเข้าไปนะเราก็ต้องคอยขืนกลับมา บินง่ายจริงๆ ระยะมันเป็นรีโมท สองจุดสี่ นะครับ บินได้ไกลนะ แต่อย่าไปไกลมากตัวเขาเล็กเดี๋ยวมันโดนลมบนหอบไปแล้วจะลำบากนะครับ เอาเนาะโอเคแล้วเนาะคงไม่ต้อง <laughs> ดูคลิปกันถึง สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที แค่เรื่องบินอย่างเดียวขนาดนั้นนะฮะอ่ะโอเคผมจะเอาลงแล้ว ลงจอดออโต้ได้นะครับ ก็กดแค่ปุ่มลงจอด นี่เขาก็จะค่อยๆลงให้ เราก็บังคับทิศทางในการลง เยี่ยมมากนะครับ ต่อไปเราจะมาดูระบบอ่า emergency stop นะครับ ว่าเขาทำงานยังไงนะครับ ระบบ emergency stop คือระบบดับเครื่องฉุกเฉินนะครับ เวลาเราบินลมพัดไปเอาไม่อยู่เนี่ย แนะนำให้ดับเครื่องเลย อย่างนี้นะครับ กดปุ่มที่ขึ้นบินหรือลงจอดอัตโนมัติเนี่ยค้างไว้ เนี่ยเครื่องจะดับทันทีนะครับ อย่าไปฝืนมันนะ ถ้าลมพัดอะปล่อยตกดีกว่าก็ไปเก็บเอา ไม่ได้พังง่ายนะครับ เพราะตัวเขาเล็กน้ำหนักเบานะครับ หรือถ้ามันพังดีกว่าหายนะครับ ก็มาซ่อมอะไรนิดๆหน่อยๆเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่ามันคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับ โอเค เรามาดูกันบ้างนะความคุ้มค่านะ ผมพูดตรงๆว่าตัวเนี้ย ผมให้ห้าดาวเลย ห้าคะแนนเต็มเลยไก่ย่างห้าดาวกันไปเลย คือเป็น flybarless flybarless หมายความว่ามันไม่มีตุ้มนะ มันจะตอบสนองเราค่อนข้างไวกว่ารุ่นตุ้ม รุ่นตุ้มมันจะเหวี่ยงเวียงเวียง มันจะคนเคงหน่อย เหมาะกับการสอนเด็กๆบินมากนะครับ แต่อยู่กับเด็กๆด้วยนะ ไม่ไม่ใช่เขาไปบินเองนะ เดี๋ยวมันไหลมาโดนตัวเองก็จะอันตรายนะครับ ใบพัดมันก็โดนตาน้องโดนอะไรเงี้ย แนะนำว่าสอนเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่มันบินง่ายนะครับ มีระบบล็อกความสูง ขึ้นบินอัตโนมัติ ลงจอดอัตโนมัติ ดับเครื่องกระทันหันได้ แล้วบินได้นานถึง สิบถึงสิบห้า นาที คุ้มจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามาดูสินค้าของร้านเราได้ที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจหรือช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับทอด UpperToys ยินดีให้บริการทุกท่านเสมอนะครับ เพจเราจริงใจจริงจังไม่หมกเม็ดนะครับ คือเรารัก RC เราก็เลยนำ RC ตัวดีๆที่เราคัดสรรมาเนี่ยมาแนะนำกับคนที่รักเหมือนกันนะครับ คือรักเหมือนกันก็ต้องแนะนำสิ่งดีๆให้กันนะครับ ยังไงฝากเพจ UpperToys เว็บ UpperToys แล้วก็ข้อมูลการซื้อของ UpperToys ทั้ง ไลน์ ไอ ดี ทั้งเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ไว้ด้วยนะครับ ยังไงเราบริการหลังการขายดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ เราก็จะดูแลลูกค้าเราอย่างดีถ้ามีหาอะไรแบตสำรองอะไรรุ่นไหนที่เรามีขายรุ่นไหนเราจะมีแบตสำรองด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ service หลังการขายช่างในการดูแลสมมติบินไปตกพังหนักๆส่งมาให้ช่างเราเช็คได้นะครับ เราก็จะขออนุญาตรับแต่ของสินค้าจากร้านเรานะครับ ที่มาจากที่อื่นเราก็ขออนุญาตคุณพี่จริงๆว่าบางทีเรา support ได้ไม่เพียงพอนะครับ ซื้อจากร้านเราเราจะดูแลให้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ยังไงฝากใจด้วยมั่นใจคุณภาพมั่นใจ UpperToys ครับ